สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะกับวิชาภาษาไทยนะคะ คราวนี้วิชาภาษาไทยนะคะวันสำนวนเนี่ยนะคะครูได้พูดถึงไปเมื่อตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะคะเมื่อครั้งที่แล้วแล้วครั้งนี้นะคะครูต้องการให้นักเรียนได้ฝึกอ่านนะคะได้อ่านบ้างนะคะเพราะว่าช่วงตั้งแต่โควิดมาเนี่ยนะคะนักเรียนเรียนออนไลน์นักเรียนไม่ค่อยได้อ่านหนังสือกันเท่าไหร่เลยนะคะคราวนี้การอ่านที่มันเป็นการอ่านในแนวของสำนวนไทยหรือในแนวของบทร้อยแก้วบทร้อยแก้วคืออะไรก็คือความเรียงธรรมดานะคะอ่านธรรมดาไม่ต้องอ่านไปทำนองเสนาะนะคะเว้นวรรคให้ถูกอย่าฉีกคำเมื่อจบประโยคนะคะให้นักเรียนหยุดสักนิดนึงนะคะ ช่วงแรกครูทรายใช้อ่านตามครูทรายนะคะอ่านพร้อมครูไปเลย ช่วงหลังให้นักเรียนทำการฝึกอ่านเอง นะคะฝึกอ่านเองอ่ะคราวนี้เรามาอ่านไปพร้อมๆกันกับครูนะคะ สำนวนไทย แป๊บหนึ่งนะคะ เอา แป๊บหนึ่งนะลูก หน้าจอพลิก สำนวนไทยหมายถึงถ้อยคำกลุ่มคำหรือประโยคที่ไม่ได้แปลความหมายตรงๆแต่มีความหมายเชิงเปรียบเทียบแฝงอยู่ซึ่งเป็นข้อความที่กล่าว สืบต่อกันมาช้านานส่วนใหญ่เป็นสำนวนที่เกิดจากวัฒนธรรมและพฤติกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันของคนไทยนอกจากนี้ยังมีสุภาษิตและคำพังเพยที่มีลักษณะอุปมาอุปไมยเช่นเดียวกันแต่จะเน้นความหมายเชิงสั่งสอนว่ากล่าวตักเตือนและเสียดสีตามวิถีชีวิตและแนวคิดของคนไทยสมัยก่อนทำให้บางครั้งมักจะเรียกรวมกันว่าสำนวนสุภาษิต และคำพังเพย ตัวอย่าง ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำความหมายลงทุนลงแรงในการทำสิ่งใดสักอย่างแต่สุดท้ายก็สูญเปล่าไม่ได้อะไรกลับคืนมา
แล้วล่าหมาป่าได้ทั้งหมด3 ตัว จากนั้นต้นมาก็เริ่มเป็นนายพรานล่าสัตว์เลยล่ะครับจนถึงปัจจุบันก็หลายสิบปีด้วยกันแล้ว ในปี 1990 ความสามารถของเขาได้รับการยอมรับจากทางสำนัก
มือไม่พายเอาเท้าราน้ำ ความหมายไม่ช่วยคนอื่นทำงานแล้ว ยังจะขัดขวางการทำงานอีก กินบนเรือนขี้รถบนหลังคา ความหมายเนรคุณ ไม่รู้จักบุญคุณของผู้มีพระคุณ มักทำให้เจ้าของบ้านเดือดร้อน เข็นครกขึ้นภูเขา ความหมาย การทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อย่างลำบากแสนเข็ญ กว่าจะสำเร็จถึงเป้าหมาย
ส่วนคนที่เหลือก็ไล่พวกมันจากทาง
จับปลาสองมือ ความหมายการทำหรือคาดหวังอะไรสองอย่างพร้อมๆกัน โดยไม่คำนึงถึงความสามารถของตนเอง
ผมขึ้นไปบนภูเขา
ทำนาบนหลังคน ความหมายการเอาเปรียบ น้ำพักน้ำแรงของผู้อื่น รำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง ความหมายตนเองทำผิดพลาดเอง แต่ดันไปโยนความผิดให้คนอื่น ปลาหมอตายเพราะปาก การพูดพล่อยๆไปเรื่อยโดยไม่ยั้งคิดสุดท้ายตนเองก็ได้รับอันตรายจากคำพูดนั้น ขี่ช้างจับตั๊กแตน ความหมายการยอมลงทุนเป็นจำนวนมาก เพื่อทำสิ่งเล็กๆ แต่สุดท้ายก็ได้ไม่คุ้มทุน มันเด้งบ่อย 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 แป๊บนึงนะนักเรียนนะ อ่ะ ขี่ช้างจับตั๊กแตน การยอมลงทุนเป็นจำนวนมากเพื่อทำสิ่งเล็กๆ แต่สุดท้ายก็ได้ไม่คุ้มทุนนะคะ อ่ะ ต่อ กระต่ายตื่นตูม ความหมายอาการตื่นตกใจแบบด่วนสรุปง่ายๆ โดยยังไม่คิดไตร่ตรองถึงเหตุผลให้ถี่ถ้วนเสียก่อน ขวานผ่าซาก ความหมายการพูดตรงมากจนเกินไปโดยไม่ดูกาลเทศะ ไม่ได้คิดว่าจะสร้างความพอใจให้แก่ผู้อื่นหรือไม่ ฟังหูซ้ายทะลุหูขวา ความหมายรับฟังแต่ไม่ยอมทำหรือปฏิบัติตาม เปรียบเหมือนคำพูดที่เข้าหูซ้ายแล้วออกหูขวาไปเสียเฉยๆ ต่อไปนักเรียนจะต้องอ่านเองนะคะ อ่านให้ทันกับที่ครูทรายเลื่อนนะ ดูซิว่านักเรียนอ่านคล่องหรือเปล่า ครูทรายจะจับเวลาในการเลื่อนนะคะ
ตรงนี้ครับ
ทันไหมคะเด็กๆ ทันไหมลูก ทันกับที่ครูรูดไหม ถ้าใครทันแปลว่าเรียนอ่านหนังสือคล่อง ต่อไปครูทรายขออ่าน ด้วยคนนะ เรามาอ่านพร้อมๆกันนะคะ ดาบสองคมหมายความหมายสิ่งที่ทำลงไปอาจมีผลดีแต่ขณะเดียวกันก็อาจมีผลเสียด้วยก็ได้ ให้ทั้งคุณและโทษในเวลาเดียวกัน จบแล้วค่ะ ขอบคุณนักเรียนที่น่ารักทุกคนที่ตั้งใจในการอ่านนะคะ วิดีโอสามารถย้อนอ่านได้ นะคะ สิ่งที่ นักเรียนจะต้องฝึกนะคะ ก็คือการฝึกอ่าน ฝึกอ่านอย่างเดียวเลยนะคะ ฝึกอ่านอย่างเดียวเลย เสร็จปุ๊บ พอฝึกอ่านเสร็จปุ๊บ สิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือ ให้นักเรียนเขียนสำนวนพร้อมความหมาย สำนวนพร้อมความหมาย สำนวนพร้อมความหมาย สำนวนสุภาษิตทั้งพร้อมความหมายนะคะ ตามวิดีโอ นักเรียนสามารถกด stop วิดีโอได้แล้วก็เขียนนะคะ พร้อมความหมายนะคะ แล้วแคปนะถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่ม เหมือนเดิมนะคะ